รถคุณสวยไหมอ๋อไม่สวยแล้วครับรถโดนมาชนนะใครก็จะไปบอก ถ้าแตกต่างอยู่ 3-4 ปีมันคือการลากจดเปิดมานั่งไล่ชื่อเลย รู้เลยครับว่ารถกี่มือแล้ว สวัสดีครับอ้น PYK ครับผมวันนี้ ผมจะมาเล่า 5 คำถามยอดฮิตของการซื้อรถยนต์มือสองคันแรกเป็น 5 คำถามแบบคลาสสิกเลยที่ทุกคนต้องถามกันเรื่องที่ 1 รถคุณสวยหรือเปล่าถามมานั่นนะใครจะบอกรถคุณไม่สวยรถคุณสวยไหมอ๋อไม่สวยแล้วครับรถโดนมาชนนะใครก็จะไปบอก เขาก็ต้องบอกว่าสวยถูกไหมครับไอ้คำว่าสวยสวยคุณกับสวยเขาเนี่ยอะไรมันคือมาตรฐานครับมาตรฐานมันคืออะไรครับคุณต้องเอาสามารถที่ตรวจเช็คได้ว่ารถคันนี้มันมีไม่เคยมีอุบัติเหตุที่คว่ำตัดต่อไม่เคยมีชนหนักมาตรฐานตรงไหนคุณก็ต้องมี professional เนี่ยไปดูรถมือสองหรือถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องเลือกผู้ประกอบการที่มีรับประกันมีมาตรฐานที่สูง นะครับผม อย่างเช่นกลุ่ม Honda Certified หรือทาง Toyota Sure เนี่ย เขาก็จะมีมาตรฐานในเรื่องของ เรื่องพวกนี้อยู่ค่อนข้างที่จะแข็งมากเรื่องนี้คือต้องฝากไว้ข้อนี้ไอ้คำว่ารถคุณสวยหรือเปล่าคุณก็ไม่ถามเขาไปต่อรถสวยทุกคันในโลกนี้คุณโทรไปนะครับ10 คนเขาก็บอกรถสวยทุกคันหามาตรฐานดูครับข้อ 2 รถของคุณปีอะไรไอ้ปีอะไรเนี่ยนะครับผมเรียนแจ้งเลยนะครับว่าคุณต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ย เราโทรไปสอบถามว่ารถปีอะไรเขาตอบตามปีจดทะเบียนนะครับปีจดทะเบียนคือปีพุทธศักราชคุณเปิดเล่มสีน้ำเงินมาเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายด้านซ้ายบนสุดของคุณไม่ได้อยู่บรรทัดที่2ขวามือนะครับอันนั้นปีคริสต์ศักราช เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้คุณดูคุณต้องดูสองส่วนนั้นเป็นหลักๆปีจดทะเบียนเขาต้องบอกคุณว่าปีนี้2015 2016แต่คุณต้องดูปีคริสต์ศักราชประกอบด้วยว่ารถปีคริสต์ศักราชเนี่ยปีผลิตปีอะไรเพื่อมาประกอบการตัดสินใจ2ปีมันต้องมีความใกล้เคียงกันไม่ใช่แตกต่างกันอยู่ 3-4 ปีถ้าแตกต่างกันอยู่ 3-4 ปีมันคือการลากจดตรงนั้นเนี่ยเช็คออกเช็คง่ายครับ ข้อที่3รถวิ่งมาเท่าไหร่คุณถามเขาไปรถวิ่งมาเท่าไหร่วิ่งมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตามนะเขาจะบอกคุณเท่าไหร่ก็ตามแต่สิ่งที่คุณต้องเช็คคือเช็คกลับไปครับเช็คกลับไปที่ศูนย์บริการนั้นๆออก Honda ก็เช็ค Honda ออก Toyota เช็ค Toyota ออก Nissan ก็เช็ค Nissan เช็คให้เจอครับว่าไมล์สุดท้ายในการเข้าศูนย์บริการเท่าไหร่จริงๆเขาเรียกว่าสมเหตุผลไหม กับที่อยู่ไมล์จริงณเวลานี้ที่คุณเห็นกับตาเรื่องนี้สำคัญครับรถมาเยอะๆรถมาน้อยๆราคาแตกต่างกันมันทันนั้นการดูแลรักษาหลังจากที่คุณได้มาก็แตกต่างกันข้อที่ 4 รถคันนี้กี่มือแล้วกี่มือแล้วดูไงครับดูในเล่มนะครับลำดับสมมุติว่าผมเนี่ยซื้อรถยนต์คันแรกเป็นป้ายแดงมันก็สมมติว่าผมซื้อเงินสดมามันก็จะเป็นชื่อผมเลยนายสารพัดแต่นาทรัพย์ผมขายต่อให้กับบุคคลที่2มันก็จะขึ้นเป็นนายกแค่นั้นเอง ไล่ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีไฟแนนซ์ผมซื้อไฟแนนซ์หน้าแรกก็จะเป็นชื่อไฟแนนซ์แล้วก็มีชื่อผมแล้วพอผมผ่อนหมดมันก็กลายเป็นชื่อผมเปิดมานั่งไล่ชื่อเลย รู้เลยครับว่ารถกี่มือแล้ว ข้อสุดท้ายดูว่ารถคันนั้นเนี่ยเขาดูแลเขา service ที่ไหน เรื่องนี้สำคัญครับผม เพราะอะไรฮะ เพราะเราจะเห็นประวัติการดูแลรถคันนั้นเนี่ยตลอดช่วงเวลาเนี่ย2 ปี 3 ปี 4 ปีเนี่ยต้องมีการดูแลมาทางนั้นมาเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องจะถ่ายของเหลว หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตาม จะมี record อยู่ในศูนย์บริการ คุณเช็คกลับเข้าไป อย่าขี้เกียจครับ เพราะคุณอย่าลืมว่ารถของคุณเนี่ยมันต้องใช้อีก 3 ปี อีก 4 ปี แล้วคุณก็จะมาหงุดหงิดอาการที่ต้องมานั่งซ่อมบำรุงอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องครับผม นะฮะให้เวลากับมันหน่อยฝากไว้ครับ 5 ข้อหลักๆเลย คลาสสิกเลยที่เวลาซื้อรถมือสองเนี่ยคนก็จะถามกัน แล้วถามแล้วต้องรู้ให้จริงนะครับว่าถามแล้วนำไปปรับใช้ยังไงนะครับ EP นี้ขอบคุณมากนะครับ AONPYK ครับผม